สวัสดีครับ งานบ้านบิวอินนะครับวันนี้มาดูงานที่สุขุมวิทหกสิบหกนะครับ เป็นงานคอนโดนะครับ ช่างไม้ กำลังเริ่มทำงานนะครับ เราไปดูกันนะครับ นี่เป็นแผงชุดทีวีนะครับ ตู้โชว์ครับ ตู้โชว์ นี่จะซ่อนไฟ แอล อี ดี หมดเลยครับ นี่กำลังเริ่มทำงานอยู่ครับ เพราะ สวิตช์เอาต่อไฟไว้บ้างนะ นี่ครับ ผนังทีวีนะครับ ชุดทีวีนะครับนี่ครับ เรามาดูข้างหลังนะ นี่ก็เป็นผนังเซาะร่องครับ เป็นผนังเซาะร่องนะครับ นี่ก็เป็นผนังเซาะร่องเหมือนกันนะ จะติดลามิเนตกับกระจกนะครับ ใส่ด้วยกันนะครับ นี่เป็นช่างไม้ครับกำลังเริ่มทำงานนะครับ นี่ครับ เป็นผนังเซาะร่องครับ ติดลามิเนตด้วยครับ สลับกับกระจกนะครับ เป็นห้องรับแขกนะครับ มาดูห้องเสื้อผ้ากันนะครับ ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นห้องนอนหนึ่งครับ ห้องนอนใหญ่นะครับ ตรงกลางเป็นเบาะนะครับ เป็นเตียงครับ หัวเตียงครับ เดี๋ยวไม่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นกระจกเงาทองครับ กระจกเงาทองครับ เหมือนเหมือนในรูปครับไป ถ่ายรูปไว้ให้ดูครับ ริมฝั่งนู้นก็เป็นเสาะร่อง เสียงอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะช่างยังทำงานอยู่เลยครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ประมาณนี้ เป็นซ่อนไฟ แอล อี ดี หมดเลยครับตู้เสื้อผ้าครับ อันนี้ตู้ก็มีลิ้นชักนะครับวางของนะครับ อันนี้เป็นตู้โชว์นะครับตรงกลางเป็นบานกระจกนะครับใส่กระจกตรงกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงาน คอนโดนะครับ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับนี่เรามาดูห้องนอนสองครับห้องนอนสองก็จะเรียบร้อยหน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดโต๊ะของแป้งนะครับตรงกลางเป็นกระจกนะครับ มีตู้เสื้อผ้าครับ เป็นบานเลื่อนนะครับตรงกลางจะใส่กระจกนะ กระจกเงาทองครับเป็นบานเลื่อน นี่ครับ นี่เป็นตู้วางของครับข้างตู้เสื้อผ้า ในตู้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี หมดเลยครับ เนี่ยครับ ไฟเดินกำลังเดินไฟครับช่างกำลังเดินไฟ กำลังเดินไฟทิ้งไว้ครับเดินสายไฟครับ อันนี้เป็น ตู้วางของในห้องนอนเนี่ยนะครับ มีที่ กระจกด้วยครับตรงกลางครับมีชักนะครับ พวกนี้จะมีไฟหมดเลยครับเดินไฟ เดินไฟดีนะครับ ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยดีก็จะเปิดโชว์นะครับ นี่เป็นหัวเตียงครับ ตรงนั้นเป็น เบาะนะครับใส่เบาะนะครับเตียงก็มีลิ้นชักสองใบนะครับ ตรงกลางแล้วลามิเนตเป็นสีขาวครับอันนี้จะเป็นสีเทาอ่อนครับ ตัดขอบ สีเทาอ่อนครับ นี่เป็นลายธรรมชาติครับ หัวเตียงก็จะมีไฟดีซ่อนด้วยครับ เนี่ยนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ งานคอนโดก็จะไม่เยอะครับก็จะประมาณนี้ครับ ภาพโดยรวมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ มือใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ